จากอำเภอบ้านหลวง เดี๋ยวเราเชิญท่านนายอำเภอมาเต้นกับหางเครื่องดีกว่าเนาะท่านกิตเพชรเนาะเห็นไหมฮะ ไปต่อที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ อำเภอเฉลิมพระเกียรติก็เป็นอำเภอหนึ่งที่เราจะเดินทางไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้นะครับ คุณแม่ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลขุนน่านนะครับ ท่านนายกสวนีพิชิตถิ่นอำนวยการสำหรับทีมนี้ สำหรับนักร้องของเราจะมาในบทเพลงวันคิดฮอดเดย์ครับ ศิลปินต้นฉบับคือคุณเบียร์พร้อมพงษ์ ชื่อทีมแดนเซอร์คือ ซี พี เค Dance บทเพลงนี้ครับวันคิดฮอดเดย์โดยคุณนัทคุณมนัทชาพักดี พนักงานจ้างของอบตขุนน่าน ทีมเฉลิมพระเกียรติเชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านด้วยนะครับ จังแม่นเพิ่นทิมกันคือ ครับ
หมอเหรอครับ รู้สึกว่าแม่ยกเปิ่นจะนั่งนะคุณนัทนี่เนาะขอบคุณครับ คุณนัทเอาไปฮับพวงมาลัยให้ก่อนเนาะ
ครับผม
นี่แหละครับ จุดประสงค์หลักของการจัดการประกวดแต่ละอย่างในแต่ละปีนี่ก็อยากจะให้แฟนๆอยากจะให้ทุกท่านได้มีโอกาสมาเปาะมาหอมแล้วก็มามีความสุขกันในเวียงนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ของแต่ละปีนะครับ ของจังหวัดเฮา เจิญจวนไปแอวห้วยโกนจิมเนอร์นะครับเตรียมเพอเฉลิมพระเกียรติเนาะมาสาวๆไปฮับเลยครับนี่ก็มีแฟนๆปีๆน้องๆมากันนักนี่แหละครับเขาอยากหันบรรยากาศแห่งรอยยิ้มเนาะสองท่านนี่บอกไปเอาพวงมาลัยได้เขากะไปกะ เออนั่นนั่น นะครับ บดีลืมเนอร์พวงมาลัยนี่นะครับอยากจะให้เข้ารอบรางวัลขวัญใจมหาชนก็สามารถไปอุดหนุนได้เจ้าหน้าที่ของเขาก็ขายอยู่หันละนะครับ ละออนมันนี่ลูกต้องได้กันมานี่ครับนี่พี่เจ้าขอถามคำเตออ๋อน้องอิล่าเนี่ยอ๋อตอบ เจ้า ชื่อน้องอย่างเจ้า
พลอยเจ้า
น้องพลอยเศร้ากอยครับ
สามวัน
สามวันมันจะมีการเป็นแดนเซอร์เนี่ยมันจะมีเทคนิคจะได้ประลำมีวิธีการสอนพี่จอบจะได้ประลำครับมันจะแปลงมือแปลงไม้แปลงขาน้องลองดึงสกกำนะครับเนอะคุยกับน้องพลอยครับ จะตั้งวงกันจะได้ประลำมีนะครับ
ฝึกไปเรื่อยเรื่อยเจ้า
แล้วแต่อารมณ์เลยเนาะเออไม่ต้องมาถามเจ้าหลายอิดอยู่นักร้องครับ
ครับผม
เออตีอำเภอเฉลิมพระเกียรติตอนนี้เป็นจะได้ประล่ำเล่าให้ฟังจิมเตอร์จะไปแอลตั้งแต่ได้ประล่ำเนี่ยครับ
ครับก็ ขออนุญาตพูดภาษากลางนะครับผมเพราะว่าพื้นเพเป็นคนอีสานนะครับ
ได้ครับ อ๋อ
ครับผม ก็สำหรับเฉลิมพระเกียรตินะครับก็ หลักๆก็จะมี เลยอำเภอเฉลิมพระเกียรติไปก็จะเป็น มีของดีในในเรื่องกาแฟนะครับผมในเรื่องกาแฟแล้วก็จุดชมวิวนะครับ
ครับ ครับ เยอะเลย
โฮมสเตย์นะครับผม
ไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจ
ใช่ครับผม ครับก็ไปทางสะเกียงทางเปียงซ้อนะครับผม
นะครับ ทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาประกวดมีอะไรเกี่ยวข้องกับความรักของตัวเองหรือเปล่าคุณนัท
ไม่มีนะครับไม่มีเพราะว่าที่เลือกเพลงนี้มาก็เพราะว่าเคยเคยร้องมาก่อนนะครับแล้วก็ก่อนที่จะมานี่ก็ไม่ไม่ได้ซ้อมมาด้วยนะครับ
ครับ แสดงว่าเป็นพรสวรรค์
ครับ
นี่ครูสลาต้องเข้าแล้วนะเนี่ยนะครับหมายความว่าอยู่เฉยๆก็ร้องได้ไม่ต้องไปซ้อมร้องเหมือนทีมที่ผ่านมาเสียเวลาเวลาทำงานจับไมค์ปุ๊บร้องได้ปั๊บว่าอย่างนั้น
เคยร้องมาแต่ก่อนนะครับเคยร้องมาเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ
ครับ อยากจะพาไปรู้จักท่านนายกอบตริมนะท่านเองก็อย่างนี้ตลอดนะครับไปงานต่างๆก็ร้องตลอดทีเดียวอ่ะอ้อนหน่อยแล้วก็ทักทายพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านหน่อยเชิญครับคุณนัท
ครับผมกลับสวัสดีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านอีกครั้งนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกๆคนนะครับแล้วก็นายก องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นของอบต.ขุนน่านนะครับผม วันนี้ก็รู้สึกขอบคุณนะครับรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นตัวแทนนะครับ มาประกวดร้องเพลงในครั้งนี้นะครับเพราะว่าก็ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะจะมาร้องเลยนะครับเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้
นี่เป็นครั้งแรกของคุณนัทหรือเปล่า
ใช่ครับไม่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 ได้
เห็นบรรยากาศบนเวทีเป็นยังไงบ้างแสงเวทีพี่น้องประชาชนเยอะมากความรู้สึก
ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะครับเพราะว่าห่างเวทีมาก็เกือบเกือบสิบปีแล้วนะครับผม้
โอ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติขอบคุณนะครับน้องๆ
ขอบคุณครับ
บายนี่น่าจะเป็นแชมป์ฤดูหนาวได้นะครับ ไปรายการไมค์ทองคำได้เลยนะครับชิงช้าสวรรค์ จากอำเภอเฉลิมพระเกียรติใกล้กันเข้ามาทุกขณะแล้วจ๊อบอยากจะเรียนนำถึงรายละเอียดแล้วก็กติกากันหน่อยนะครับทุกท่าน สำหรับ พวงมาลัยนะครับแต่ละสีจะมีคะแนนแตกต่างกันออกไปไปอุดหนุนกันได้นะครับแล้วก็ทีมที่ผ่านไปก็ยังสามารถที่จะซื้อแล้วก็ให้คะแนนได้อยู่ไม่เป็นไรนะครับไป